ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการอุด EGR เจ้า รีโว่ สองพันสิบแปด นะครับ อุดด้วยตัวเองนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง เชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ควรจะถอดฝาตัวนี้ออกนะครับ เรามาดูกันดีกว่า ท่อ ไอ ดี น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ กดตรงนี้สองจุดนะครับ ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้ข้างในอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มาฝั่งไอเสีย ไอเสียน่าจะตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดเป็นทั้งหมดสามจุดนะครับ จบเลยนะครับ โอเคครับ เรามาลงมือกันเลย โอเคครับ ถอดฝากันเลย ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ แรกโอเค โอ้โห สกปรกมากเลย ไม่ทำความสะอาดเลย โอเคครับ เรามาเริ่มทำการขั้นตอนการถอดท่อ ไอ ดี ตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวแรก ซึ่งผมก็ได้คลายน็อตทั้งหมดแล้ว มีน็อตทั้งหมด ตัวนี้น่าจะสองตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะมีน็อต เอ่อ สามตัวนะครับ ไอ ดี ตัวบนมีน็อตสามตัว ซึ่งตัวไหนมันจะถอดติดนะครับ เราก็ต้องคลายขาตัวนี้ออกก่อนครับ เห็นไหมครับ ขาไอเนี้ยเขาเรียกอะไร คลายออกก่อนนะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสองเหมือนกันทั้งหมดเลยนี่ครับ อ่า อันนี้เอาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถขันได้ อืมผมต้องการอีกสองตัว โอเค โอเคครับ ต่อกันเลย ตัวนี้จะมีน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย เราจะมาดูกันว่ารถ สามหมื่นหกพัน โลเขม่ามันจะเยอะแค่ไหน ตัวในจะขันยากหน่อยนะครับ ตัวนี้เติมแต่ บี สิบ นะครับ น้ำมัน มาดูกันครับเขม่าจะเยอะไหมเอ่ย โอ้ ตัวนี้จะเป็นน็อตยาว ตัวไหนจะเป็นน็อตยาวนะครับ เบอร์สิบสอง ออกมาแล้ว ระวังประแกนร่วงเลยนะครับ โอเค มาดูเขม่ากัน ปึ๊บ โอ้โห นี่แค่ มาดูเขม่ากันนะครับ สามหมื่นโลนะครับ เป็นก้อนเลยครับ อือหือ หนาอยู่นะครับ นี่นะครับ มันจะวนเอา ไอเสียนะครับ เข้าไปใช้ใหม่ คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ว่ารถของท่านข้างในจะเป็นยังไง แล้วแต่ความชอบครับ โอเค เราจะอุดตรงนี้กันสองจุดนะครับ โอเคนะครับ พอเรา เอาออกมาครับ ก็จะเป็นสภาพนี้ครับ โอเค ส่วน ฝั่งไอเสียนะครับ เราจะอุดฝั่งไอเสียฝั่งโน้นฝั่งเดียวนะครับ เราก็ทำการคลายน็อตสองตัวนี้ให้หลวมๆนะครับ เพื่อที่จะใส่ฝั่งไอเสียฝั่งโน้นได้ง่ายนะครับ โอเค เริ่มกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ คลายออกหลวมๆไว้นะครับ อย่าให้น็อตหลุดนะครับ พอฝั่งโน้นเพื่อที่จะขยับฝั่งโน้นได้นะครับ โอเค ไปขันฝั่งโน้นกันต่อเลย โอเคครับ เราก็มาทำการขันน็อตฝั่งไอเสียมามากันเลยนะครับ ฝั่งนี้จะขันยากหน่อยนะครับ เพราะมันอยู่กับความร้อน ผมว่าคลายออกได้นะครับ หาประแจ ก็ดีๆนะครับขัน ตัวล่างนะครับก็ขันออกทั้งสองตัวนะครับ โอเคแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ทำการขันเสาให้แน่นแล้วก็ขันน็อตยึดให้แน่นเลยนะครับฝั่งนี้ต้องขันให้แน่นนะครับ โอเคครับ ขันฝั่งแล้วเสร็จแล้วก็มาทำการขันฝั่งนี้กันเลย ฝั่งนี้ผมจะไม่ได้อุดนะครับ เพราะว่าเราอุด ตัวปลายมันละ โอเคฝั่งไอเสียจบแล้วนะครับเราจะมาใส่แผ่น ทางฝั่ง ไอ ดี กันนะครับทีนี้ โอเคครับต่อไปเรามาใส่ด้าน ไอ ดี กันนะครับ นี่นะครับ กดให้มันตรงรูนะครับเอาประเก็นออกมาเทียบดูก็ได้ครับนี่ครับ ใส่เข้าไปเลย โอเคนี่นะครับ ใส่มาแล้วหนึ่งแผ่นข้างล่างนะครับ ต่อไปแผ่นนี้นะครับ โอเค แผ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นกันไหมเอ่ย นี่ จะมีน็อตหนึ่งสองและน็อตที่สามมันจะเป็น น็อตตัวนี้นะครับ น็อตยาวให้เราถอดกัน โอเคเราก็ขัน กลับเข้าตามเดิมเลยนะครับ โอเคพอเราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาสตาร์ทเครื่อง ดูนะครับว่าไฟจะโชว์ไหมเอ่ย เปลี่ยน EGR ครั้งนี้ครับใช้ประแจแค่นี้นะครับ เบอร์สิบสองอย่างเดียวเลย โอเคเราไปสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับว่าไฟจะโชว์ไหม โอเคมากันเลย ไม่มีผลอะไรนะครับกับรุ่นนี้เราไปฟังเสียงกันดีกว่า โอเค ก็เป็นอันจบสิ้นภารกิจนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ครับขอบคุณมากครับ